ลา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 วันนี้เป็นเช้าที่สดใสด็อกเตอร์แบบฉันช่างมีความสุขเหลือเกิน ว่ายังไงเจ้าตุ๊กตาหุ่นตัวตลกตัวน้อยทุกตัวเป็นยังไงบ้างเหตุการณ์ทั้งหมดปกติดีไหม
เหตุการณ์ปกติดีครับ
เป็นไงเจ้าบีสองเหตุการณ์ปกติดีนะ
เหตุการณ์ก็ปกติดีครับ
บีสามล่ะเป็นไงบ้าง
เหตุการณ์ก็ปกติดีครับ
ดีมากว่าแต่พวกเจ้าโอเคนะที่ออกมาอยู่ข้างนอกนะไม่ได้อยู่ข้างในเหมือนเจ้าหัวหน้าของพวกเจ้าอะนะ
พวกเราโอเคครับด็อกเตอร์
ดีมากเพราะฉันกำลังวางแผนการอันที่เลวร้ายที่สุดที่เมืองนี้ไม่เคยที่จะจินตนาการมาก่อนไม่งั้นเนี่ยพวกเราจะไม่ได้เป็นบริษัทอันดับหนึ่งของโลกนะถ้าเราไม่ได้ทำเหตุการณ์ครั้งนี้ให้มันชนะลุล่วงไปเข้าใจไหมพวกเธอ
เข้าใจครับ
ดีมากงั้นก็เฝ้าไว้นะอย่าให้ใครมาตามสืบเรื่องของฉันที่ฉันได้วางแผนไว้นะโอเคถ้างั้นฉันไปจัดการต่อแล้วล่ะ
มายแอนนัท
บันนี่ เราต้องทำการทดลองกันนะโยนไข่น่ะ เราต้องมาทดลองกันก่อน เดี๋ยวไปที่โรงเรียนปุ๊บ แล้วโยนไข่แตกขึ้นมามันจะยุ่ง
พร้อมแล้วแหละชายเกิลฉันว่าขั้นตอนแรกเนี่ยเราจะโยนไข่ไก่แบบปกตินี่ไม่ได้สิคนโยนปกติยังไงมันก็แตกถูกไหมชายเกิลเนาะ
ใช่ใช่ใช่แบบที่ครูสอนให้เราห่อหุ้มไข่น่ะ เราต้อง
อ๋อ
แข่งกันนะบันนี่
ธรรมดาอยู่แล้วชายเกิลแต่ฉันว่าแบบนั้นมันง่ายเกินไปนี่ฉันเอาไข่ไก่ทั้งหมดเอาไปแช่น้ำในลักษณะน้ำที่แตกต่างกันลูกแรกเนี่ยเราแช่น้ำอัดลมนะชายเกิลฉันแช่มาเป็น200วันเลยนะดูซิมันจะแตกไหมโยนแล้วนะ
ว้าว
หนึ่งสองสามไป
ว้าว เออ
แตกเปล่าชายเกิล
ไม่เหลือชิ้นดี
โอ้ยแตกเหรอให้ตายสิ ลูกที่สองนะชายเกิลอะพร้อมนะพร้อมนะ
ฉันจับตาดูอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บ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 โอเคชายเกิลฉันพร้อมแล้วนะ หนึ่ง สอง ลูกนี้เนี่ยฉันแช่น้ำส้มสายชูนะชายเกิลปกติแล้วน้ำส้มสายชูมันจะเด้งดึงเด้งดึงดูสิมันจะเด้งดึงไหมเวลาลงไปข้างล่างหนึ่งสองสามไป
ว้าวอุ๊บ
ว้าวเด้งจริงด้วยชายเกิลเธอไปไหนอะ
อ้าว เฮ้ย ลูกนี้ไม่แตกบันนี่
ใช่มันเด้งดูสิดูนะเห็นไหมมันเด้ง
อ้ายเฮ้ย ในที่สุดเราก็ทำสำเร็จแล้ว ไหนเฮ้ยจริงด้วยเด้งจริงด้วยบันนี่
อ่ะโอเค
เออ เออ
ลูกที่สามนะชายเกิลพร้อมนะ
ไหนไหนไหน
หนึ่งสองสาม
โอ้ลูกที่สาม เออบันนี่ไข่ดาว ใช่ไหมน่ะ
แตกเหรอชายเกิล
มันเป็นไข่ เนี่ยออกมาจากเปลือกหมดแล้วกลายเป็นไข่ดาวเลยน่ะ
จะไม่แตกได้ไงก็ฉันโยนไข่ธรรมดาลงไปอะนะ
เฮ้ยแต่อย่างน้อยเราก็เจอแล้วหนึ่งอันนะบันนี่ที่เราจะเป็นผู้ชนะในการไปแข่งที่โรงเรียนรอบนี้
ใช่ ถูกต้องฉันจะทำให้ครูเซอร์ไพรส์ให้ได้เลยว่าเราเนี่ยโยนไข่ไก่ธรรมดาแต่จริงๆแล้วเนี่ยไม่ใช่นะมันเป็นไข่ไก่ที่เราไปดองน้ำส้มสายชูเอาไว้
<laughs> แผนการของเรานี่สุดยอดจริงๆเลยนะ
ธรรมดาชายเกิลรางวัลผู้ชนะต้องเป็นของเรา เล่นไปเล่นมาเริ่มหิวแล้วนะชายเกิลฉันว่าเราไปหาลุงกันดีกว่า
โอเคโอเคบันนี่เธอลงมาเลยฉันรออยู่ข้างล่างหรือเธอจะลองกระโดดลงมาด้วย
ฉันต้องไปดองในน้ำส้มสายชูก่อนใช่ไหมชายเกิล
<laughs> เป็นบันนี่ดองเอ้ยแต่ว่าถ้าบันนี่ดองเธอต้องดองด้วยฟอร์มาลีนหรือเปล่าน่ะ
ให้ตายเดี๋ยวชายเกิลฉันยังไม่ตายนะ
<laughs> งั้นรีบลงมาเร็วรีบลงมาเร็ว
โอเคได้เลยชายเกิลงั้นเดี๋ยวฉันจะเอาไข่ไก่ดองน้ำส้มสายชูเนี่ยลงนำหน้าฉันไปก่อน
ว้าว โอ้เป็นยังไงบ้าง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เป็นยังไงบ้าง เออ
ไข่ไม่แตกเลยแต่ฉันแตก
<laughs>
โอ้ย
เฮ้ย
ไปกินข้าวดีกว่าชายเกิลหิวแล้ว
ไปกันเถอะ
ไป โอ้ ตูนชายเกิลเธอหิวข้าวหรือยังเนี่ย
ฉันก็หิวเหมือนกันนะ
ฉันว่าช่วงนี้ทำไมบ้านเราเนี่ยเซาท์ไซซิตี้ของเราเนี่ยมันเงียบแปลกๆนะชายเกิลเธอว่าหรือเปล่า
ฉันว่านะมันเงียบมานานแล้วแหละไม่ใช่แค่ช่วงนี้ฉันรู้สึกว่าทั้งเมืองอ่ะเขาไปไหนกันหมดก็ไม่รู้
จริงด้วยชายเกิลหรือว่าเขาเนี่ยเริ่มย้ายกันออกไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วไม่มีใครอยากอยู่ในเมืองนี้หรอกใช่ไหม
นั่นนะสิฉันว่านะเราต้องทำให้เมืองเรากลับมาน่าอยู่อีกรอบนะบันนี่คนจะได้กลับมากันน่ะ
แล้วเราต้องทำยังไงล่ะชายเกิลหื
เอปกติที่คนไม่อยู่กันเพอชอบเจอเหล่าร้ายใช่ไหมงั้นฉันว่านะเอ๊ะ
พวกเจ้าดีมากดีมากเอ้ยเสียงอะไรชายเกิล เราจอดรถดูก่อน นี่มันตึกด็อกเตอร์นี่อุ้ยขับเพลินไปหน่อยจะไปร้านลุงแต่อยู่ตึกด็อกเตอร์ จัดแถวทุกคน
บันนี่แอบมาส่องดูเสียงอะไร
ดีมาก เดี๋ยวเราจะจัดการปล่อยพวกเจ้าไปจัดการบันนี่และชายเข้าในเมืองเลยเฮ้ยชายเข้าต่อหน้าต่อตาเลย
ใช่
ได้ยินเปล่าสองรูหูเต็มรูหูไปเลย
ใช่ชัดชัดเคลียร์เคลียร์เลยบอกว่าจะมาจัดการเรานะ
นั่นน่ะสิทำยังไงเดียชายก็เราต้องทำยังไงน่ะ
งั้นบันนี่แผนการแรกที่ฉันบอกไว้ว่าเราจะทำให้เมืองเราน่าอยู่ก็คือเราต้องจัดการเหล่าร้ายไปก่อน
ฉันพร้อมแล้ว
ฉันก็พร้อมแล้ว
เอาอะไร เอาอาวุธเลยอาวุธเลยนี่เลย
ฉันถือเผากัน
พวกเจ้าถ้าพร้อมแล้วก็ไปจัดการบันนี่กับชายเขาได้เลย
บันนี่
ว้าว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 
มันเริ่มเดินกันแล้วน่ะ
มันคุมไม่อยู่ควบคุมไม่อยู่ว้ายชายเกิลมันมาแล้ว
เฮ้ย เอ้ย เฮ้ยบันนี่มันอยากจะรู้ว่าเราอยู่ตรงนี้นะ
ว้ายตัวเล็กก็น่ากลัวเหมือนกันนั่นเนี่ย
ตัวนี้มันเหมือนตัวตลกเลยแต่ว่าฟันมันแหลมคมมากเลยนะ
นั่นนะสิชายเกิลแถมมันยังมีตัวใหญ่ที่เป็นตัวแม่มันอยู่ด้วยนะเมื่อกี้น่ะ
ใช่สิ
แย่แล้วแย่แล้วลุงอยู่ไหนเนี่ยลุงเฮ้ยชายเกิลลุงไม่อยู่ร้านน่ะ
เอ้าทำยังไงล่ะอุตส่าห์จะมาบอกลุงกันแท้ๆน่ะ
ลุงไม่อยู่จริงด้วยชายเกิลว้ายบัดดี้โดนขังในห้องเย็นชายเกิลช่วยด้วย
เอ้า โอ
ช่วยด้วย
้
ช่วยด้วยออกไม่ได้ออกไม่ได้
โอ้ถ้าเธออยู่ในนั้นนานๆเธอจะ
นี่ออกได้แล้วออกได้แล้วออกได้
โอ
บันนี่โวยวายมากไปหน่อยชายเกิล
้ เฮ้ยถ้าเธออยู่ในนั้นนานๆเธอจะไม่รอดเอานะเธอจะเป็นกระต่ายแช่แข็งน่ะ
ฉันอยากเห็นชายเกิลแช่แข็งบ้างไหนลองเข้าไปดูสิ
ไม่มีทาง
โอเคเราปิดประตูแล้วเปิดให้ไว้ให้ลุงเหมือนเดิมดีกว่าว่าแต่ลุงอยู่ไหนนะลุงไม่อยู่แถวนี้แสดงว่าลุงต้องโดนด็อกเตอร์จับตัวไปแน่นอนเลยชายเกิลจ๋า
นั่นสิหรืออีกอย่างหนึ่งนะลุงต้องเป็นพวกกับด็อกเตอร์แน่ๆเลยนะ
เฮ้ยจริงด้วยชายเกิลฉันก็คิดว่าอย่างนั้นแหละเฮ้ย
มันมีแค่สองอย่างถ้าลุงไม่เข้าร่วมกับด็อกเตอร์ลุงก็ต้องเป็นพวกเดียวกับเรา
ใช่แล้วชายเกิลถ้าไม่ใช่ศัตรูก็ต้องเข้าร่วมแสดงว่าลุงต้องเข้าร่วมกับด็อกเตอร์แน่นอนเลยเตรียมอาวุธให้พร้อมเลยเราพร้อมที่จะจัดการแล้วเจ้าตัวตลกประหลาดนั่นต้องเจอบันนี่
มันเงียบมากเลยนะฉันหวังว่า
เงียบเกินไปนะชายเกิล
มันจะไม่อยู่แถวแถวนี้นะ
ใช่แล้วชายเกิลฉันว่าเราต้องเดินไปจัดการมันให้ราบคาบเลยครั้งนี้เราต้องเผาตึกด็อกเตอร์ให้พังพินาศไปเลยแต่เด็กๆน้องๆหนูๆการเผาบ้านเผาเมืองเผาทุกอย่างเป็นสิ่งไม่ดีนะไม่ควรทำตามบันนี่กับชายเกิลนะ
ใช่แล้วเฮ้ยบันนี่ฉันเห็น
เฮ้ยบันนี่เจอแล้วยิง
เฮ้ยมันก็เห็นเราแล้วเหมือนกัน
ว้ามันไหวตัวทัน มันไหวตัวทันชายเกิล
โอ้โอ้โอ้
นี่นะ
เฮ้ยว้ายจัดการได้แล้วหนึ่งตัวบันนี่
จัดการได้แล้วหนึ่งดีมากชายเกิลอุ้ยมันกระจายไปทั่วเมืองแล้วตอนนี้ชายเกิลเราต้องระมัดระวังมันให้ดีนะ
ฉันว่า มันกำลังตามหาเราอยู่นี่ไงเฮ้ยมันเห็นเราปุ๊บ
นี่แน่
เจ็บไปอีกหนึ่ง
ไอตัวใกล้ๆ บันนี่ล็อกตัวไว้แล้วยิง
เฮ้ย
เย
เย้
้
ตอนนี้เรา
ชายเกิลฉันว่าเราต้องถอนรากถอนโคนตึกด็อกเตอร์ว้าว
อยู่ ว้าย
ยังดีชายเกิล
โอ้
ยิงอุ้ยมันปล่อยตัวเล็กออกมาเต็มเลยด็อกเตอร์โดนมันจัดการไปด้วยชายเกิลดูสิ
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยบันนี่
ว้าว ชายเกิลเธอเก่งมากเลยเธอจัดการมันได้ด้วย
โอ้ไม่น่าเชื่อเลยว่าฉันจะจัดการบอสได้น่ะ อุ้ย ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็กว้ายฉันติดฉันติดฉันติด
ชายเกิลระวัง ว้าย
ตัวเล็กอยู่ไหนไปไหนแล้วเธอจัดการหมดแล้วเหรอ
ในที่สุดเราก็จัดการมันได้แล้วเย
เย่เย่เย
้ ไงล่ะเจ้าด็อกเตอร์ตัวร้ายนอนนิ่งเลยใช่ไหมเนี่ยเราไม่ต้องช่วยด็อกเตอร์หรอกชายเกิลฉันว่าปล่อยให้เขายอมรับความผิดของตัวเองไปตรงนี้ไปเถอะว้าวว้าวชายเกิลมันโผล่มาจากตึกด็อกเตอร์มันพังตึกด็อกเตอร์ออกมา
่ เอ้ย เฮ้ย
มา
ว้าย
ยิง
ว้า
โอ้ชายเกิลไม่นะฉันจะพาเธอหนี
มันตบฉันทีเดียวบันนี่เธอต้องรีบวิ่งอย่าให้มันง้างมือตบได้เด็ดขาดนะแค่มันง้างมือเราก็ไม่รอดแล้ว
ไปเร็ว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  รีบไปดีกว่าไม่รู้ด็อกเตอร์ผลิตตัว Goliath Clown ไปทั้งหมดกี่ตัวชายเกิลฉันว่าเราจะกลับไปอีกทีพร้อมกับระเบิดนิวเคลียร์ไปก่อน
ใช่ เร็วเร็วเร็ว
อุ้ยชายเกิลดูสิมันล้อมเราไว้หมดแล้วนะทำยังไงดี
เว้ยบันนี่มันมากันเป็นกองทัพเลยน่ะฉันว่ารอบนี้ด็อกเตอร์ก็ต้องกำลังคิดแผนการใหญ่อยู่แน่ๆเลยนะถึงส่งมันมาจัดการเราขนาดนี้น่ะ
จริงด้วยชายเกิลถ้าเราปล่อยไว้อย่างนี้คือเราไม่รอดแน่เลยงั้นก็ดำเนินตามการแผนเดิมของบันนี่นะเราจะยิงนิวเคลียร์ใส่มันแล้วนะ
จัดไปเลย
นี่แน่
ว้า
ว้าย
ย
มันตายหมดไหมชายเกิล
ฉันไม่เห็นมันแล้วนะ
เย้
เออฉันตกลงมาหน้าโรงพยาบาลพอดีเลยฉันว่าฉันต้องเข้าโรงพยาบาลด่วน
เฮ้ยเห็นอะไรแดงๆหล่นมาตรงนี้เนี่ย เอ้าหนูชายเกิลไปสงสัยเหตุระเบิดเมื่อกี้ฉันว่า มีคนไข้แพทย์พาแพทย์เข้าโรงพยาบาลด่วน
ครับครับ
เข้าโรงพยาบาลเข้าโรงพยาบาล
เออ เออเออ